นี่เป็นทางขึ้นนะสม เป็นทางขึ้นนะ ก็จะมีต้นแบบนี้ก็จะมีหนามสม ตรงนี้ก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรอาศัยอยู่เยอะสม ทุกคนระวังนิดหนึ่งนะสม
ไม่บิดมา บิดมึงอย่าเพิ่งถ่ายยูทูบอ่ะ
ไม่เอาทำ
เขา
ไปเลย
เขาหาได้เลยหาถูก
อากาศตรงนี้ก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรอาศัยอยู่สม ก็ระวัง ก็จะเป็นพวกหินเล็กๆคุณผู้ชม
ฟอสซิลหัง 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 ไอ้เหี้ยมึงไหนก็ขบวนแบบไอ้เหี้ยมันยังไง
ฟอสซิลหัง เบ๊บ่แม่นเล่นออกมาเบิดได้
ระวังผึ้งสมระวังผึ้ง
ปอแปะ
ระวังผึ้งด้วยสมก็อันตรายมาก
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตรงนี้รังผึ้งเยอะมากสมก็
ไก่ด้วยว่า หามึงถือแข่โตมึงโต
เราระวังนะ
มันอาจจะเป็นสกอตชิดที่เอาไว้ที่ทั้งแท้
ที่ก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวสม ฝั่งประเทศลาวก็อยู่ฝั่งนู้นสมฝั่งข้างหน้า
บางคนปิดประตูให้
สมรังสองรังสมสองรังนะ ผมไม่ได้เอาหมวกมาสมอากาศมันร้อนมากนะสม
ไอ้ตัดก็เรื่องควรมึงเดินบ้ากูละ คุณส่งมาให้นำเด้อ คุณถ่ายวิวตรงนี้คุณ
นี่ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรทุกสม
โตโน่
กระบองเพชร มีหนาม
โอ้ยจัด
สัมผัสดูสม
มีเสี่ยวไปลงยูทูบนี่แหละ
ไป
ถ่ายคลิปแล้วลงยูทูบ
ใจเย็น
พี่บีดครับ วันนี้มาเที่ยวกันที่ไหนครับ
ผาแต้มครับผาแต้ม
นี่ครับ
ผาแต้มอุบลครับ
ผาแต้มอุบลนะครับ
สวยมากบรรยากาศ ไม่ไปหรอก ไปทำอะไรขากูยังไม่ดีเลย ไปไหน
ไปกินมื้อเจ้ายืนไอ้ คุณ ระวังหัง
ผมจะพาสมไปดูฝั่งแบบ เรื่อยๆสม
ฟอสซิล
ในต้นไม้ที่มัน ไม่มีใบสม
เอ๊ะจะพามันไปเลยพามันอยู่บนนี้อยู่
เป็นอะไรไม่เป็นไรนะผมไปได้ หญ้านี้ก็จะเป็นหญ้าที่
ไปครับเราเดินไปครับ
ผมเดินขึ้นไป สูงมาก ระวังนิดหนึ่งสม เดี๋ยวจะพาสมไปถ่ายในบริเวณ ไอ้พูดตรงนี้รังที่ ใหญ่มากสม นี่ก็จะเป็นพงหญ้าสัก เราต้องกลับไปที่แคมป์กัน กลับที่รถกันคุณผู้ชม ก็จะเป็น ทางเดิน เราควรระวังเวลาเราเดิน เขาสวยมากสม ผมเคยมาครั้งแรกสมแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูกัน รักษาความสะอาด นี่ก็จะเป็นพวกหญ้า
เอาหินไปฝากแม่บ้าง
หญ้าแห้งนิดนึง
วิทย์เอาหินบ่กินได้ได้นี่เอาไปทอดได้
บ่ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
บ่
เอาบ่ไปกินเอาไปฝากพ่อแม่นี่
เอาไปหนัง
เอาเป็นของระลึกนี่
หินนี่อย่างนี้
หินน่ะ
โอ้ เอา
เอาบ่
ไปซื้อของได้เอาซื้อของ
บ่ซื้อของบ่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย มึงบักห่างหาวองตีเลยอ่ะ เงินเอาไปจ่าย
ไม่ใช่เงินมึงเอาไปดิ
อย่างนะ
เงินอะไรก็ไม่รู้จัก เงินกี่บาท มึงนั่งคันไหนรถเนี่ยฮะนั่งคันไหน
นี่เก่าไปครับ
มึงนั่งรถคันไหนมา ฮะ
มึงพาบอกกูนั่งคันนี้
ใครพามึง ใครพามึงไม่เอา
เอ้บอสบินหาลุงตีมันบ่
หน้าพา
เอ้เขาถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ปาก้อนหินของไปแมงเนี่ยนะ
เอาดีกว่า
อ้าวร้องมาด่าอ้าวร้องมาด่า
ชัด
ระวังระวังอย่างดี
ไอสัตว์มันถูกตายแล้ว
นะครับ อันนี้คือฟอสซิลฮังมิมครับ
โอเค
มิมในภาษาไทยก็
พากันไปดูจุดต่อไป
แปลว่าผึ้งครับ
พาไปดูแต่ละจุดนะผู้ชม
แต่ละ
บางจุดผมไม่ได้ไปดูผู้ชมไม่ได้ไปดูนะ แวะ
ตอนนี้ฮังมิมหลายมาก
ไปแวะมาบ้างผู้ชม เราไปจุดต่อไปกันผู้ชม